กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่กันใน การศึกป้องกันแชมป์นะครับของศึก RWS นะเป็นการป้องกันแชมป์เข็มขัดราชดำเนินนะครับ ระหว่างฝ่ายแดงครับสมิงเดชครับปะทะกับไมเคิลซาวาสครับนี่เริ่มมากันในยกที่สองนะครับคู่นี้จะชกกันใน กติกาห้ายกนะครับโอ้โหดูครับเริ่มมีศอกแล้วครับนี่เพิ่งจะยกที่สองเองครับ ดูครับยกนี้เป็นฝ่ายไมเคิลซาวาสเป็นฝ่ายเดินครับ อ่ามีเยอะๆยักษ์ครับ ไม่ออกก็ตีนะ โอ้โดนหมัดเหมือนกันครับไมเคิลโอ้โหดึงหลบ เจาะล่างคืนไปครับซาวาสดูครับ โอ้ต้องบอกเลยว่านักชกชาวต่างชาติคนนี้ฝีมือไม่ธรรมดาไม่ไม่ได้คงไม่ได้ชิงแชมป์หรอกครับ ดูครับ ออกที่ออกเป็นชุดเลยครับตัวนี้ โอ้หลุดอีกแล้วครับสมิงเดช แข้งซ้ายครับ แข้งขวาก็คือเหมือนกันครับสวัสด หลุดอีกแล้วโอ้ หลุดบ่อยๆไม่ดีนะครับสมิงเดชดูครับมาเป็นชุดเลยสวัสด ไอ้โอ้ยโอ้ยดูเข่าครับแม่วงในก็ใช้ได้เหมือนกันครับตัวนี้ โอ้ถือว่าเจองานยากเลยทีเดียวนะครับผมไฟนี้สำหรับเจ้าสมิงเดชนะ โอ้หลุดอีกแล้วครับ โอ้โหยกนี้เป็นอะไรครับหลุดอย่างเดียวเลยครับสมิงเดช โอ้ยแข้งซ้ายสวยครับ เหลือเวลาประมาณสามสิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สองครับ โอ้โดนหมัดเหมือนกันครับ ออกมาตรงสวยครับสวัสดิ์พยายามทอนคืนครับสมิงเดช โอ้หลุดอีกแล้วครับโดนหันล่างครับ โอ้โหก่อนทิ้งท้าย หมดยกที่สองครับ เอาแล้วมาชมกันต่อในยกที่สามครับโอ้เมื่อสักครู่นี้ คะแนนเป็นของชาวต่างชาตินะไมเคิลซาวาสนะผู้ท้าชิง ยกนี้สมิงเดชต้องเดินบ้างครับ เดี๋ยวดูครับ อาวุธยังออกได้ไม่เต็มที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะสมิงเดช อ่าดูครับจะหลุดอีกแล้วครับ โอ้โหโดนหมัดเหมือนกันครับซาวาส แข้งซ้ายไปก่อนครับ หลุดอีกแล้วแม่ โอ้ยโดนเหมือนกันครับแลกกันไปครับจังหวะนี้ โอ้ยแข้งซ้ายครับโอ้สวยเลย โอ้ยดูครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีน้ำแดงครับ ไม่รู้ว่าโอ้ยของไมเคิลซาวาสครับมีน้ำแดงออกแล้วที่ ฝั่งคิ้วขาขวานะครับ ไปคิ้วด้านขวานะครับ โอ้โอ้ยหนึ่งสองสวยครับไมเคิลซาวาส อืม ต้องออกให้มากกว่านี้ครับยกสามแล้ว เกี่ยวขาหน้าก่อนครับแข้งซ้ายขึ้นไปสมิงเดช โอ้โหหลุดอีกแล้วครับ อ่าช็อตเมื่อกี้นี่ซาวาได้กำไรไปครับอุ้ย วางหมัดเคาน์เตอร์ครับเมื่อกี้ เหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สาม โอ้ยเฉียดไปเฉียดมาครับ โดนไม่จังครับแข้งซ้ายไว้ก่อนครับ โอ้ตอนนี้เสียงนี่ดังสนั่นเลยครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะ โอ้หลุดอีกแล้วครับ แหมหลุดนี่โดนตลอดแล้วสมิงเดช โอ้โห หมดยกที่สามครับ มาชมกันต่อในยกที่สี่ครับ ตอนนี้เบียดกันมากเลยครับ สายยกที่ผ่านมานี้นี่ ไล่กันมาครับแต่ตอนนี้ เป็นสมิงเดชครับนำอยู่หนึ่งคะแนน มาครับโอ้มาตรงสวยครับสวัสด โอ้ยแข้งซ้ายครับ โอ้โหแหมซาวาสหลุดบ้างครับ สมิงเดชนี่รออยู่แล้วครับ รอจัดให้ชุดใหญ่เลยครับ ยังไม่ใครกล้าออกครับกลัวหลุดกลัวหลวมกันครับ โอ้ยแข้งซ้ายครับสวยๆเลยแม่ ของสมิงเดชเมื่อสักครู่นะ โอ้เข้าเต็มลำตัวเลยครับบังไม่ทันจริงๆครับซาวาส โดนเข่าสวนเหมือนกันครับ โอ้ย อ่าตอนแล้วตอนนี้ซาวาสบ้าแล้วโอ้มีน้ำแดงออกเต็มที่จมูกครับเต็มหน้าแล้วโอ้ย โอ้โหถึงกับต้องขอหยุดให้หมอดูเลยครับกรรมการ โอ้เลือดออกเต็มจมูกเลยครับ ให้หมอดูครับว่ายังชกได้ไหมครับ โอเคครับหมอบอกยังชกได้ครับมาชมกันต่อครับ นี่ครับว่าไปแล้วครับหลุดไปแล้วครับซาวาส ออกก่อนครับชิงออกก่อนครับโอ้ย แม่สมิงเดชรอคืนให้แบบหนักๆเลยนะ โอ้โดนโดนเข่าไปกระเด็นเลยครับสมิงเดช โอ้ขึ้นลำตัวครับโอ้ยหน้าลอยเลยครับสมิงเดช อ่าโดนต่อยล่างขึ้นบนไว้หน้าลอยเลยครับ โอ้ยตอนนี้ อ่าเนื้อตัวนี่เต็มไปด้วยน้ำแดงหมดเลยครับ ไมเคิลซาวาส โอ้น่ากลัวจริงครับ เหลือเวลาประมาณยี่สิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สี่ครับ ออกก่อนครับสมิงเดช ซ้ายต่อยซ้ายครับ โอ้โหเตะซ้ายอีกแล้วครับโอ้หมดยกที่สี่ครับ แม่เอาแล้วครับผมมาชมกันในยกสุดท้ายครับโอ้ตอนนี้คะแนนนี่เสมอเท่ากันแล้วครับ กลับกลายเป็นมาชิงดำกันในยกนี้ครับ โอ้สมว่าเป็นการชิงแชมป์จริงๆครับไฟนี้ ยกนี้สมิงเดชต้องออกแล้วครับต้องเดินบ้างแล้วครับถ้าถอยอย่างเดียวนี่ อุ้ยน่าจะแย่เหมือนกันครับดูครับโอ้โหสาวาสออกทีออกเป็นชุดเลยครับ โอ้กลายเป็นมาชิงดำกันในยกนี้ครับ อ่ามาดูว่าสมิงเดชจะพลาดแชมป์หรือเปล่านะในครั้งนี้ หรือว่าจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับเดี๋ยวเรามารอดูกัน ไมเคิลซาวาสนี่ที่ผ่านมานี่ก็เป็นฝ่ายเดินมาตลอดครับ ยันยกสุดท้ายครับแล้วเขาเดินมาทั้งหมดห้ายกเลยครับ โอ้ยแข้งดักแข้งซ้ายสวยครับสมิงเดช โอ้ยแข้งขวาครับซาวาส โอ้ดูแล้วถอยอย่างนี้น่าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมากกว่านะดูครับสมิงเดช โอ้โดนอีกแล้วครับโดนทีโดนเป็นชุดเลยครับ โอ้ถอยอย่างเดียวอย่างนี้น่าจะแย่เหมือนกันครับสมิงเดช อ่าดูเหมือนว่าไมเคิลซาวาสเองก็มั่นใจเหมือนกันครับ อืมดูครับแลกกันไปครับโคที จับไว้ครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้ว่าถ้าโดนเกี่ยวแม่ขอเสียงครับโอ้โหไมเคิลซาวาส โอ้ยเป็นเรื่องแล้วครับ โอ้ดูครับ สมิงเดชก็ถอยเยอะเกินไปครับ แล้วก็อาวุธก็ออกได้ไม่ไม่เป็นชุดไม่ชัดเจนด้วยครับไม่รู้ว่ากรรมการจะมองเห็นยังไงนะ ดูครับโอ้แลกกัน เหลือเวลาประมาณห้าสิบวินาทีครับของในช่วงยกสุดท้ายนะ ไมเคิลซาวาสก็ยังคงเดินต่อครับ มาชิงแชมป์อ่ะโอ้ยโดนหมัดตรงสวนคืนครับ โอ้มองยังไงดีครับคู่นี้ อีกยี่สิบวินาทีครับ ได้รู้แน่ครับว่าแชมป์อยู่ที่เดิมหรือเปล่าครับ น่าจะออกให้เยอะกว่านี้นะสมิงเดช โอ้ต่างคนต่างมั่นใจครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ โอ้หมดยกไปที่เรียบร้อยครับ โอ้ แม่คืนเชือกกันแล้วครับโอ้ไมเคิลซาวาสที่บ้าเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวมารอดูคำตัดสินกันครับว่าแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะหรือว่าเข็มขัดจะเปลี่ยนมือครับ เดี๋ยวมารอดูกัน
The Chief Marketing Officer Mister Saran Adawa.
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามารอดูฟังคะแนนกันคำตัดสินกันนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ครับ
And now, ladies and gentlemen, of the five rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard.
สมิง เดชจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือ เปล่าครับเดี๋ยวเรามารอ ดูกันครับ
All three judges score this bout forty-eight to forty-seven. Declaring your winner by way of unanimous decision.
รอดูกันครับ แชมป์จะอยู่ที่ใครครับ
Red
โอ้โหสมิงเดชครับ
corner and still Rajadamnern Stadium Lightweight Champion Samingdet
แหมป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับ โอ้โห แชมป์ยังอยู่ที่เดิมครับ โอ้โหไมเคิลซาวาสเซ็งเลยครับ
No Anuwat Gym.
โอ้ดูครับ โอ้ถือว่าชกได้ดีแล้วครับ ทำดีที่สุดแล้วครับไมเคิลซาวาส โอ้งั้นก็เป็นกำลังใจให้ครับ อ่าน่าเสียดายจริงครับชกได้ดีแล้วครับ อ่านี่ครับก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ
Your champion and still congratulations.
ป้องกันแชมป์ ได้สำเร็จ
How are you feeling right now?
ครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับ
ยินดีด้วยครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคน.